ขอบใจแกมากเลยนะที่มาเยี่ยมหาฉันนะ เดี๋ยวฉันไปส่งที่ลิฟต์นะ
ขอบใจนะ
นี่บอสนี่แกนอกใจมะนาวเหรอ
เปล่านะแม่ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ยังไม่ทำอะไรฉันเห็นอยู่นะว่าแกจูบปากกับเพื่อนสนิทของมะนาวอ่ะ
โธ่แม่ผมไม่ได้จูบ ผมแค่จูบแก้มเฉย
หอมกงหอมแก้มบ้าอะไรกันแม่เห็นนะว่าแกจูบปากกับเธออ่ะ
ๆแม่ตาฝาดแล้วผมจะทำแบบนั้นกับซีได้ไงครับเขาเป็นเพื่อนสนิทมะนาวนะแม่
ก็ได้ถ้างั้นแม่ขอโทษนะ
โอ้ไม่เป็นไรครับ คนเราผิดพลาดกันได้
งั้น
เอ้ยแม่
เรามาอ่านข้อความกันดีกว่า
โอเคโอเคโอเค ยอมรับก็ได้ ผมจูบกับซีจริงๆครับ
แล้วแกทำอย่างนั้นทำไมอะฮะ มะนาวเนี่ยเขาท้องลูกแกอยู่นะ
มันก็แค่จูบไม่ได้มีอะไรเกินเลยกันซะหน่อยแม่
แล้วแกคิดแบบนี้ได้ยังไง
ก็ผู้ชายบางทีมันก็มีเหงากันบ้างอะช่วงที่มะนาวเขาท้องอะผมก็เลย แต่แม่ ขอร้องนะครับอย่าบอกเรื่องนี้กับมะนาวนะครับแม่ คือบางทีผมแค่รู้สึกเครียดที่จะได้เป็นพ่อคนนะครับแต่ผมสัญญาว่าเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกนะครับแม่
แกคิดว่าเรื่องที่แกทำเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติงั้นเหรอมันไม่ใช่เลยแต่มันเป็นการกระทำที่โคตรเลวมากกว่า พ่อแกก็นอกใจแม่แล้วก็ทิ้งเราสองคนไปแกจะให้ลูกที่กำลังเกิดมากำพร้าพ่อเหมือนกันเหรอ
ไม่มีทางเป็นแบบนั้นแน่นอนครับ ผมไม่ได้ไปนอนกับซีเราไม่ได้มีอะไรเกินเลยมันจะเป็นแบบนั้นได้ไงแม่
ถ้างั้นแกก็โทรหามันเลย แล้วบอกว่าอย่ามายุ่งกับแกแล้วก็มะนาวอีก
เกินไปหน่อยไหม
แกคิดว่ามันใช่
คุยอะไรกันอยู่คะ
อ๋อคือพี่คุยเล่นกับแม่อยู่จ้ะ
แล้วนี่ ปากไปเปื้อนอะไรมา
อ๋อพอดีแม่เนี่ยทำแยมสตรอเบอรี่มาให้บอสเขาชิมอ่ะเดี๋ยวแม่เช็ดปากให้นะ
จ้ะ
นี่เป็นครั้งสุดท้ายนะที่ฉันจะช่วยแก แกไปโทรหาอีนั่นเดี๋ยวนี้เลย
<laughs> พี่ไปห้องนอนก่อนนะ
อยากกินแยมบ้างค่ะ
ฟังนะสิคือแม่พี่รู้ความจริงหมดแล้วว่าเราเป็นชู้กันน่ะ เราทำไงกันดีอ่ะยายแก่นั้นไม่ยอมปล่อยพี่อยู่คนเดียวแน่เลย เอางี้ พี่ว่าเราต้องใช้แผนสองอะแหละ หนูส่งเลขบัญชีมาให้พี่ โอเคพี่เห็นละ งั้นพี่จะโอนเงินจากบัญชีเงินฝากประจำของบ้านพี่ไปให้หนูนะ ดีสิ แล้วก็เก็บเงินส่วนนั้นไว้เป็นค่าเล่าเรียนของลูกเราไง จนจบมหาลัยเลยก็ได้ เดี๋ยวพี่จะค่อยๆทยอยโอนออกไปคนอื่นจะได้ไม่ต้องสงสัย นะ ก็ช่างหัวไอ้เด็กในท้องนั้นไปสิคือพี่ไม่ได้สนใจมันอยู่แล้วปล่อยให้เอ็มนาวมันเลี้ยงเองไปเลยพี่ไม่ได้อยากมีกับมัน ถ้าพี่โอนไปแล้วอ่ะรีบถอนออกเลยนะ เอ้ยเดี๋ยววันนี้พี่จะไปหาด้วย จ้ะจุ๊บๆเจอกันนะ อือหือ กับข้าวมื้อนี้อร่อยมากเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
เอ้ย พี่จำได้ว่าซอสมะเขือเทศหมดใช่ไหมเดี๋ยวพี่ไปซื้อแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมา
ได้ค่ะ
เดี๋ยวสิบอส วันนี้แม่มีเซอร์ไพรส์ให้ลูกด้วยนะ
เซอร์ไพรส์เหรอครับเซอร์ไพรส์อะไรครับแม่ผมไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ใจเย็นๆรอแป๊บหนึ่ง เข้ามาได้เลยประตูไม่ได้ล็อก
ไอ้คนโกหกนึกแล้วว่าพี่ต้องทิ้งหนูอะ
ซี มาทำอะไรที่นี่แหละครับ
พี่ไม่ได้รักหนูจริงพี่แค่มาหลอกฟันหนูใช่ไหม
พี่บอสนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยคะ
คือพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าซีเขาพูดถึงเรื่องอะไรที่รัก
ทำไมพี่พูดแบบนี้อะไหนพี่บอกหนูว่าพี่จะไม่สนใจมะนาวไม่สนใจลูกในท้องไงแต่นี่อะไรอะพี่จะทิ้งหนูอีกคนเหรอ
พูดว่าอะไรพี่ก็โอนเงินไปให้เราไง
โอนอะไรหนูไม่เห็นจะได้เงินสักบาทอีกคนโกหกหนูรอพี่ตั้งนานอะ
พี่โอนไปแล้วจริงๆก็เห็นสลิปแล้วไม่ใช่เหรอ
โอ๊ยพอไม่ต้องโทรไม่ต้องมาหาหนูอีกเราเลิกกันเถอะ
พี่บอสนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่พี่กับเสียบเล่นชู้กันเหรอคะ
ใช่ พวกเขาเป็นชู้กัน แล้วก็กำลังวางแผนจะหนีไปพร้อมกับเงินฝากประจำของครอบครัวที่เก็บเอาไว้ด้วย ดีที่แม่รู้เรื่องก่อน ก็เลยหยุดเรื่องนี้เอาไว้
เดี๋ยวนะครับ แม่เป็นคนอายัดบัญชีไว้เหรอ
ใช่ ฝีมือแม่เองแหละ แกก็รู้ว่าแม่เปิดบัญชีเงินฝากประจำไปเพื่อใคร ก็เพื่อหลาน เพื่อลูกแกจะได้ใช้ในอนาคตไง แม่คิดไม่ถึงเลยนะ ว่าแกจะกลายเป็นคนแบบนี้ แม่ก็เลยอายัดเงินไงล่ะ
แม่ทำแบบนี้กับผมได้ไงครับ รู้ไหมสิ่งที่แม่ทำอยู่เขาเรียกว่าทรยศลูกตัวเองนะครับ
แกต่างหากล่ะที่ทรยศตัวเองอะ
แล้วไง แม่อย่าลืมสิ ครอบครัวเราเหลือกันแค่2 คนนะครับถ้าผมทิ้งแม่ไปอีกสักคนแล้วก็แม่ต้องอยู่คนเดียวตลอดชีวิตนะ
พี่เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า แม่ไม่มีวันต้องอยู่คนเดียวแน่นอน เพราะหนูจะอยู่เคียงข้างแม่เป็นครอบครัวเดียวกัน พี่ต่างหากที่ต้องอยู่คนเดียวอะ อ๋อ พี่ต้องไปซื้อซอสมะเขือเทศใช่ไหมคะ รีบไปสิ ก่อนที่ร้านมันจะปิด ไปสิ ไป
เออ
แม่คะ ขอบคุณนะคะที่อยู่เคียงข้างหนูมาตลอดอะ หนูสัญญาเลยนะ ว่าหนูจะทำให้ครอบครัวของเรามีความสุขมากขึ้นกว่าเดิม
แม่ก็หวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้นลูก